คลิปนี้ก็มาดูกระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้นะครับ เป็นกระรอกที่ รูปร่างสวยงามมากนะครับ มีกระรอกตัวหนึ่งนะครับกำลังมา น่าจะเป็น แม่แม่เจ้า อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นลูกกระรอกนะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นลูกกระรอกตัวเล็ก ที่แรกผมนึกว่าเป็นแม่เจ้าแต้มนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำมืดแล้วเนาะ เริ่มจะค่ำเย็นแล้วนะครับ กระรอกพวกนี้ก็ จะลงมากิน กล้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับ กระรอกแดงตัวนี้ นั่นก็เป็นลูกกระรอกน้อยนะครับ แบ่งกันกินนะครับเนาะ อย่า อย่าไปแย่งกันเด้อนะครับเนาะ แบ่งกันกิน ตอนนี้เขาก็ยังเป็นกระรอก เป็นลูกกระรอกอยู่นะครับเนาะ ตัวนั้นก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยงามเนาะ กระรอกตัวนี้ เป็นกระรอกที่มาจากฝั่งทางสนามเทนนิสนะครับ กระรอกตัวนี้ กระรอกมาจากฝั่งสนามเทนนิสเนี่ย มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ดูสีขนของเขาก็เป็นมันเนาะ มันเงานะครับ สวยงาม เจ้าตัวเล็กนู่นเนาะ ไป ไปหรือเปล่านะครับ ไม่ไปเนาะ เนี่ยกลับลงมาอีกแล้วนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ก็ยังเหลือเจ้ากระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้